เอ๊ะถ้าอย่างนั้นผมผมจะขอเลี้ยวไปชวนอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยคุยถึงเรื่องผลผลงานของคลินิกแก้หนี้แบงก์ชาติที่วันนี้ก็มีการแถลงกันออกมา
สร้างหนี้
ว่าโครงการแก้หนี้เนี่ยของคลินิกแก้หนี้แบงก์ชาติที่เริ่มมาตั้งแต่ตุลาปีหกสามจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหกสี่ เก้าเดือนเนี่ยมีคนเข้าร่วมโครงการเนี่ย หกหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บัญชีมีวงเงินหนี้รวมกันทั้งหมดเนี่ย สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วก็พบว่าลูกหนี้หนึ่งรายมีเจ้าหนี้เฉลี่ยสามราย แล้วก็แต่ละรายเนี่ยมีวงหนี้อยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จไหมที่มีคนเข้าโครงการ หกหมื่น กว่าราย ทั้งๆที่หนี้บุคคลเนี่ยมันมีเป็นล้านล้านราย แต่แต่เข้าโครงการทำไมมันแค่ หกหมื่น รายเอง อาจารย์อารักษ์พอจะถอดตัวเลขนี้ได้ไหมว่ามันสำเร็จหรือมันมันเฟลหรือมันอะไรยังไง
<chuckles>
ถึงขนาดต้องยืดเวลาออกไปจนถึงสิ้นปีแล้วนะอาจารย์ครับ
คือแหมพูดยากเหมือนกันเพราะว่า คือคือเจตนาเจตนาก็คงเจตนาดีนะครับ
ใช่
ครับแต่ว่า complication หรือว่าความสลับซับซ้อนของหนี้แต่ละรายมันไม่เหมือนกันไงครับครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางรายบางรายมีมีหนี้ชัดเจนนะครับหนี้ชัดเจนก็หมายความว่ามีหนี้กี่ใบมีบัตรเท่าไหร่อะไรยังไงเข้าโครงการได้อะไรได้คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางรายที่ที่เขามีหนี้ที่ไม่ชัดเจนหมายความว่ามีหนี้นอกระบบด้วยมีอะไรด้วยเนี่ยเข้าไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ
เออ อืม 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 ครับ อา อ๋อครับ
ครับไม่ได้ตอบโจทย์เขาอะครับเพราะว่า
เออ
คนที่เป็นหนี้นะครับเขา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 มองเขามองอยู่ สองสาม เรื่องอันแรกก่อนคนที่ไปหนี้ก็คนที่มีหนี้ก็คาดหวังว่าพอมาคลินิกแก้หนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยภาระมันควรจะต้องเบาลง
อืม อืม ครับ
ถ้าภาระไม่เบาลงเขาไม่มาแก้อยู่แล้วนะครับ
เออ ครับอืม
ครับ อันที่สองเนี่ยก็คือว่าภาระที่มันเบาลงในในมุมของเงินที่จะต้องจ่ายต่อเดือนเนี่ยนะครับ
อืม
มันสามารถที่จะเขาเรียก รีไฟแนนซ์ หรือทำอะไรให้ต้นทุนมันมันลดลงมากกว่าเดิมไหม
อืม ครับครับ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือว่าระยะเวลานะครับที่เดิมมันค่อนข้างจำกัดมากๆเลยเนี่ยนะครับหลังจากเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขามีช่องหายใจได้มากขึ้นไหม
เออ อืม อืม
นะครับเช่นการผ่อนชำระเดิมอาจจะต้องผ่อนเดือนละ
ครับ
ห้าพัน สมมติเงี้ยนะฮะ
ครับ
วันนี้เงินเดือนเขาหมื่นเดียวอ่ะ หมื่นห้าพันเท่านี้นะครับหมื่นห้าห้าพันนะไม่มีทางผ่อนไม่ได้หรอก
อืม ครับ เออเออ
เหลือพันเดียวก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยครับก็คือเนี่ยหลักการของคนที่ที่เขาเป็นหนี้ที่เขาอยากมาทำนะครับ
ครับ อาๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด่วนแก้หนี้ก็ดีนะครับหรือคลินิกแก้หนี้หรือมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ของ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 
อืม แบงก์ชาติ
แบงก์ชาติเนี่ยที่ที่ให้ทำเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีอยู่ค่อนข้าง
เออๆ
เยอะพอสมควรนะครับอย่างเช่น
ครับ
ของทางมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เนี่ยเขาก็จะมี
อืม
บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลก็มีบัญชีที่เป็นกับสำนัก
อืม
สถาบันการเงินของภาครัฐเนี่ยประมาณสัก
อืม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
รายแล้วก็เป็นของ
อืม
non bank อีก ห้าหมื่น กว่ารายแบบเนี้ยนะครับนะอันนี้ก็นะตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสามสิบมิถุนายนเนี่ยครับ
อืม อะฮะ ครับ
ซึ่งจริงๆถามว่ามันมีมากกว่านี้ไหมโอ้โหมันมีมากกว่านี้มากมายแต่
โอ้โฮมันมีเป็นสิบล้าน มันมีเป็นสิบล้านบัญชี
มันไม่เข้าเงื่อนไข
ครับอ๋อ
ใช่ครับมันไม่เข้าเงื่อนไขและบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่มีหนี้อยู่ประเภทเดียว
ครับ
แต่แต่เวลาช่องทางที่ก็อย่างที่บอกช่องทางที่
เออ ครับ อืม
แบงก์ชาติทำให้มันมีแค่ช่องทางเดียวอะครับ
เออครับ
ครับคือหมายความว่าถ้าคุณมีคุณมีหนี้เต็มเลยมีทั้งหนี้บัตรเครดิตหนี้รถยนต์ใช่ไหมครับหนี้
อืม
ที่อยู่อาศัยนะครับอ่าหนี้นอกระบบด้วยนู่นนี่ไปแต่เวลาคุณมาช่องเนี่ยคุณต้องเข้าทีละช่อง
อืม
อืม
เออ
ครับมันมันไม่ใช่เป็น one stop อะครับขับรถเข้าไปตูมหนึ่งแก้ได้หมดไม่ใช่
ครับ อืม
ไอ้นี่ช่องนี้สำหรับอะไรอ่าบัตรไอ้มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะอันนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ เออ
สินเชื่อส่วนบุคคลอ่าไม่รวม
อืม
ที่ดิน
ครับ
สิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัย
เออ
ไม่รวมรถยนต์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงไอ้สินเชื่อที่เป็น
ครับ อืม
consumer loan นู่นนี่อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เข้าไม่ได้คุณต้องไปคลินิกแก้หนี้นะหรือคุณไปทางด่วนแก้หนี้นะอะไรแบบนี้ครับ
เออ ครับ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือตรงนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับที่ที่ผมทดลองเป็นลูกหนี้ที่มีปัญหาแล้วกำลังจะเข้าไปโครงการแก้หนี้ของแบงก์ชาติสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วผมบอกว่าผมเป็น
เออ ครับ อืม ๆ ครับ อา
เอ็น พี แอล
อา ๆ ๆ จบ
แบงก์ชาติถีบผมออกจากเว็บไซต์เลยครับกรุณาติดต่อเจ้าหนี้โดยตรง
จบเลย โอ้โฮไม่รับ
คือพูดง่ายๆคืออย่ามาเข้าช่องนี้นะเว็บไซต์นี้ไม่ต้อนรับ
<chuckles>
เอ็น พี แอล คุณไปคุยตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
พวกไอ ซี ยู นี่โดน โดนเขี่ยออก ไม่เอา ไอซียูไม่รับ <chuckles>
ใช่แบบนี้เลย โอ้โหแบบใช้คำนี้ได้เลยครับเพราะเขาตัดตัดไม่มีถามรายละเอียดเลยครับคือไม่มี
เออ โอ้โฮ
ไม่มีถามเลยคือ คือมึงไปเลยนะมาทางไหนไปทางนั้นเลยอ่ะครับคือคือถ้าเป็นไปได้ถ้าสามารถจะเอ่อเขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ เออ
close tab หรือ close website โดยอัตโนมัติเนี่ยคง
อืม
close ไปแล้วครับอ่า
เออ
แล้วต่อไปอย่ามาเข้าอีกนะไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
คือลักษณะของของอ่าที่ที่ทำกันมาเนี่ยนะครับอ่าไม่อยากใช้คำว่าราชการเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีความรู้สึกว่ามัน
โอ้โฮ เออ
bias กับข้าราชการเยอะไปแต่จริงๆแล้วปัญหาคือระบบราชการเป็นแบบนี้
เออ ครับ อื
อ่าเป็นแบบนี้สร้างท่อสร้างช่องหรือตัดไซส์มาตรฐานแล้วให้คนเดินเข้าไปอ่าแล้วก็สวมนะสวมไม่ได้อ่ะถอยออกมานะแทนที่จะแก้ให้ไม่ฮะถอยออกมาไปเข้าช่องนู้น
ม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ใช่ ใช่อือฮึ
ไปช่องนู้นไปช่องนู้นอ่าเอกสารไม่ครบใช่ไหมไปเอาเอกสารแล้วมาเข้าคิวใหม่อย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้คำนึงว่าเราจะเสียเวลาอะไรยังไงบ้างกับการเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยนะครับนั่นนั่นคือแนวคิดที่ที่มันเป็นแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมระบบราชการถึงเถียงกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยตอนที่สั่งซื้อตัวตัวมา
เออ ครับเออ อืม อืม ครับ อือฮึ อืม
โมเดอร์นาเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมีเกี่ยงกันแล้วใช่ไหมครับว่าพอองค์การเภสัชอ่าออกมาบอกว่าเอ้ยมันต้องร่างสัญญาก่อน
Moderna เออๆ ครับ
นะฮะเหมือนกับไปโบยเขาสำนักอัยการนี่บอกเฮ้ยถ้าส่งมาผมแป๊บเดียวเสร็จ
เออ ครับ
นะไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับไปไปมาองค์การเภสัชก็บอกว่าเออมันต้องจ่ายตังก่อน
ใช่ เออ ครับเออ
นะฮะเขาให้ไป hearing แล้วนี่อ่าไป hearing แล้วนี่ว่า
หาแพะจนได้ อะฮะ ครับ
อ่าใครอยากได้อะไรเท่าไหร่จ่ายตังมาก่อนนะอ่าแล้วไม่งั้นไม่สั่งซื้อถูกครับยังไม่ต้องสั่งซื้อครับแต่สัญญากรุณาเสร็จล่วงหน้าไม่ได้เหรอครับ
อืม ครับ ใช่ ใช่ ยังไม่เห็นจะต้องเติมคำในช่องว่างนี่
ครับ สัญญาใช่ครับสัญญาคุณเสร็จล่วงหน้าได้นี่ครับสัญญาเสร็จล่วงหน้าปีที่แล้วก็ได้ครับตอนที่ทำมาทำเสร็จสัญญาเสร็จก็ได้แล้วคุณก็สั่งเอกชนอ่าสั่งซื้อมันสั่งซื้อทีเป็นล็อตก็ได้ครับมันไม่จำเป็นต้องรอทั้งประเทศสั่งซื้อทีหนึ่งสิบล้านโดสนี่ครับวันนี้ช่วงสัปดาห์นี้มีเท่าไหร่คุณก็สั่งซื้อทยอยซื้อไปสิครับไม่เห็นมีอะไรเลยเป็นอะไรเหรอครับหรือว่ามัน
ครับ <chuckles> เออ ใช่ เออ ครับ เออ อืม ครับ อืม
transaction มันวุ่นวายขั้นตอนมันวุ่นวายอะไรยังไงเหรอขี้เกียจทำงานเหรออะไรแบบนี้ครับคือมันกลายเป็นแบบนี้นะครับนี่กลายเป็นว่าเนี่ยฮะเขากำหนดเวลาให้เอกชนแสดงความจำนงมาจนถึงเดือนอะไรไม่ทราบนะครับแล้วก็ไปขยายนะครับพอไปขยายเสร็จก็มีเงื่อนไขว่าให้จ่ายตังมาก่อนถ้าไม่จ่ายตังไม่ทำอะไรต่อนะครับอ่าแล้วก็เข้าใจว่ามันคงติดแบบนี้ครับไม่ทำสักทีหนู่นนี่กันไปนั่นกันมาพอเจอคนโวยคือคนว่าก็โอ้ยนี่ร่างจะเสร็จแล้วคือคุณต้องเสร็จตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่คุณไม่ได้มาเสร็จ
เออ อะฮะ ครับ เออ ครับ อา อา ครับอืม อืม อา อืม เออ <chuckles> ใช่
เอาเอาสิ้นเดือนมิถุนาใช่ไหมฮะแล้วก็หวังว่าเดี๋ยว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 อัยการกว่าจะเสร็จคงเดือนนึง
อือฮึ ใช่ อา
ที่ไหนได้อัยการเสร็จเสาร์อาทิตย์วันเดียวเรียบร้อย
เออเจออัยการตบเสีย
นะครับก็เผือกก็กลับไปที่ไปที่สถาบันที่ต้องสั่งซื้ออย่างเงี้ยเป็นต้น
อะฮะ ครับ
เนี่ยครับคือแนวคิดของของของระบบระบบราชการที่ที่ผมไม่ทราบว่าใครไปทำอะไรนะแต่ในอดีตมีคนไปทำเขาเยอะนะครับที่ติดคุกกันที่อะไรกันนู่นนี่ก็เพราะการเมืองนำทำให้เขาเป็นแบบนี้ซึ่งเขาไม่ได้รับการคุ้มครองอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแม้กระทั่งสินเชื่อที่
เออ อืม อือฮึ อืม ครับ เออ ๆๆ อ๋อ ครับ อืม
เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเคยเคยปล่อยไปที่พี่สุรชัยเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
พอถึงเวลาไม่ต้องแค่ไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
พรรคที่มาดูแลแล้วครับแค่เปลี่ยนกรรมการนะครับแต่ก็คงเป็นผลมาจากพรรคการเมืองที่มาดูแลด้วยนะครับแค่เปลี่ยนกรรมการคนที่มาเป็นกรรมการใหม่ยังไปตั้งกรรมการสอบคนที่ทำงานชุดเก่าเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ว่าคุณทำปล่อยเลินเล่อทำให้
ครับ อืม อืมเกิดเอ
ธนาคารเสียหายหรือเปล่าครับแม้กระทั่งแม้ว่านะครับไอ้โลนอันนี้มันเป็น
พี แอล เออ
พี เอส เอ ไปแล้วแต่เขามาเล่นอะไรครับเขามาเล่นกระบวนการพิจารณา
อืม อ๋อ
กระบวนการการพิจารณาว่าหละหลวมว่านู่นว่านี่อะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับก็คนที่ถูกอ่าอ่าอ่าอะไรอะตั้งกรรมการสอบนู่นนี่ไปเขาก็
ครับ ครับ อืม ถูก เออ
suffer ในระดับหนึ่งนะครับแต่พอผลออกมาก็ทำถูกต้องแล้วครับ
ครับ อืม
ก็ทำถูกต้องแล้วตามเงื่อนไขตามมติครม.
ครับ
แล้วไปทำร้ายเขาเพื่อ
อา
เนี่ยครับแล้วไปทำร้ายเขาเพื่ออะไรครับในเมื่อแค่คุณดูมติครม.คุณดูข้อกำหนดอะไรต่างๆคุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้ทำนอกเหนือแต่
ใช่ๆครับ อืม อืม
อยากจะสร้างบารมีสร้างอำนาจสร้างอะไรหรือเปล่าแล้วก็ไปทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ยครับก็คือระบบของที่ข้าราชการเขาโดนเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับว่าทำไมทางองค์การเภสัชเขาถึงทำแบบนี้เพราะที่ผ่านมาก็คงมีเนี่ยครับมีเอกชนนะครับตัวดีเอกชนเนี่ยตัวดีนะครับมาสั่งซื้อแล้วพอถึงเวลาเบี้ยวเขาก็มีครับก็มี
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ เออ เออ
ก็ไม่แปลกใจที่เขาบอกให้จ่ายตังค์นะครับแต่
ครับ
มันก็ต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นครับไม่ใช่ไปรอนู่นรอนี่ทำนู่นทำนี่แล้วสุดท้ายก็หาแพะ
เออ ครับใช่ๆ
ลักษณะของนั่นคือถ้าเผือกมาถึงชั้นเขาจะตั้งข้อกำหนดก่อนเลยครับว่าอันที่หนึ่งก่อนถ้าเรื่องไม่ดีหลุดออกไปจะตั้งกรรมการสอบครับว่าเรื่องมันหลุดไปได้ยังไง
อืม อืม อืม
แล้วเขาไม่มาดูแล้วครับว่ามันผิดตรงไหนไม่มีครับครับตั้งกรรมการสอบเอ้าแล้วมันเป็นมันเป็นทั้งโลกนะครับพี่พี่สุรชัยพี่พี่บ๊วย
<laughs> อะฮะ เออ
จำไอ้นี่ได้ไหมฮะไอ้รัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษ
ครับเออ
ครับที่มันโดนจับภาพที่ไปจูบกับที่ปรึกษาคนสนิทของเขานะครับและสุดท้ายต้องลาออกนะครับ
เออ ครับ ครับ เออ
เขาตั้งกรรมการสอบนะครับ
เออ
สอบว่าไอ้คลิปอันเนี้ยมันหลุดไปได้ยังไง เออมันเป็นทั้งโลกพี่
<laughs>
ไอ้เรื่องป้องกันตัวเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นภาค
<laughs> นี่คือ เอ่อนี่คือกระบวนการของระบบราชการ
ภาครัฐภาคราชการโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับเนี่ยผมยังอ่านแล้วผมยังขำเออมันไม่ใช่แค่เมืองไทยเว้ยมันเป็นทั้งโลกเว้ยที่มันคิดแบบนี้ครับ
เออ ครับ อือฮึ <laughs>
อืม
<chuckles>